สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็ เกิดในสยามนะคะ ก็เราไม่ได้เจอกันมาหลายวันหลายเดือนเลยนะคะหรือว่าหลายวันนะคะ เพราะว่าวันนี้เพราะว่าเปิดเทอมแล้วแล้วก็ต้องแบบมันติดเรียนนะคะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายคลิปนะคะ ก็วันนี้เรามานั่งข้างกองขยะนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรอื่น
นี่เราจะเก็บขยะใส่ถุงแล้วก็ก็เก็บขยะเนี่ยแยกเป็นตามถุงเพื่อ จะได้เอาขยะเนี่ยเอาไปขายแต่ถามว่าทำไมถึงแยก ขวดพลาสติกแบบนี้ เนี่ยมาแบบเนี้ย กับขวดแก้วแบบนี้ มันคนละราคากันครับ ราคาขวดแก้วอาจจะแบบ แพงนิดนึงถูกนิดนึงหรือราคาขวดพลาสติกอาจจะแพงนิดนึงถูกนิดนึงราคามันต่างกัน ก็มันเหมือนสินค้าคนละอย่างประมาณนั้น คือแรงบันดาลใจที่พวกเราเนี่ยมาเก็บขยะเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งมันเป็น คลิปเมื่อ6 เดือนที่แล้วอ่ะมันได้พวกเราได้ไปดูคลิปเมื่อ6 เดือนมาที่แล้วเอ้ยใช่แล้ว ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งครับ ก็นี่นะครับคลิปเมื่อ6 เดือนที่แล้ว น้องก้าวเก็บขยะ
โฟกัสไหม
เพราะว่า โฟกัสอย่างแน่โฟกัสละ แล้วก็เก็บขยะเนื่องจากเพราะว่าพ่อแม่เขาอ่ะเสียชีวิตไปเมื่อปีกว่า อุ้ยเขาก็เลย หาเงินด้วยการเก็บขยะไปขายเขาก็เก็บเงินเก็บขยะแล้วเอาเงินไปขายแล้วก็เอาเงินที่ได้มาจากขยะเนี่ยไปใช้ชีวิตประจำวัน ใช่แล้วก็ไปใช้เป็นเงินทุนด้วย โอเคตอนนี้เราก็พูดถึงน้องก้าวเสร็จแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องเก็บขยะเสร็จแล้วก็ ไม่ใช่เก็บดิ เก็บแยก
แยกขยะ
แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เดี๋ยวมันต้องแยกขยะแล้วก็ เนี่ยไปเดี๋ยวพวกเราไปแยกขยะกันนะครับ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านขายของเก่าหรือว่าขายขยะนะคะ ก็ตอนนี้เราขอไปเก็บขยะกันนะคะ
แยก
นั่นแหละ <laughs> เนาะ
เรียนลุกลุกไม่ต้องอ่ะ โอเค
จักรยานเก่านะคะ นี่สีเขียวก็มันพังแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปขายเป็นขายเศษเหล็กนะคะ มันสามารถขายได้
เอ้ย
อันนี้กล่องกระดาษนะคะ เราสามารถเอาไปขายได้หมดเลยนะคะ อันนี้มันเป็นขยะหมดเลย สามารถเอาขายเป็นเงินได้หมดนะคะ กล่องกระดาษลัง
สวัสดีครับตอนเช้าของวันถัดไปนะครับ เพราะว่าพอดีว่าเมื่อวานอะ
โอ้
ไม่เมื่อวานไปไม่ทัน นี่คือขยะที่เรารวมมาทั้งหมด อยู่ในตะกร้าเอ้ยไม่ใช่มันอยู่ในกระบะเราแล้ว
ใน ถุงแล้วก็ นี่อยู่ในกระบะ
อย่างในจักรยาน
กระทะขวดน้ำขวดแก้ว ก็เมื่อก่อนนะคะ คือเราเก็บเรากินแล้วก็ทิ้งนะคะ แต่ตอนนี้เรากินแล้วเราก็เก็บนะคะ เพราะว่าสามารถพวกนี้ขยะพวกนี้สามารถเอาไปขายได้ ก็อีก2 อาทิตย์นะคะ ก็จะขึ้นปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ทุกคนประหยัดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ
ปีใหม่แล้วก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยเก็บตังค์เอาไว้ไปเที่ยวตอนปีใหม่ ก็เดี๋ยวเราไปนั่งรถกันต่อแล้วก็ไปเดี๋ยวไปขายเดี๋ยวไปไทยรอบหนึ่งตอนไปขาย
จะดูกันว่าเราจะได้เงินสักกี่บาท ตอนนี้เรากำลังชั่งนะคะ ก็อยู่ที่ร้านขายของเก่า
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ที่ร้านขายของเก่าก็ ตอนเนี้ย ข้างหลังเนี่ยเต็มไปด้วยขยะทั้งนั้นเลย ทั้งขวดทั้งจักรยานทั้งอะไรเศษเหล็กอะไรเต็มไปหมดเลย ตอนเนี้ย กำลังชั่งอยู่ ตอนนี้มันวุ่นวายอยู่ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ถ้าเขาชั่งหมดแล้วเนี่ย จะได้เท่าไหร่กัน
ท่านแรกค่ะก็วิธีขยะพวกนี้ที่เราเก็บมาขายนะคะ ราคามันไม่ได้เท่ากันนะคะอย่างเช่นขวดก็ราคาหนึ่งแล้วก็อลูมิเนียมราคาหนึ่งเหล็กราคาหนึ่งนะคะ ก็ถ้าทุกคนจะเอามาขายนะคะ ต้องแยกก่อนนะคะ ไม่งั้นเราจะเสียราคานะคะ
ใช่เราได้ทำการขายของเสร็จแล้วครับ ของเงินที่ได้มานี่เงิน วางไว้ก่อนวางตรงนี้สักวิหนึ่งนาทีคงไม่มันคงไม่หาหรอกอันนี้ก็คือบิลนะครับที่ขายไป การแยกขยะมันทำให้ดีมากเลย เพราะว่าอลูมิเนียม ได้ตั้ง9เอ้ยได้ตั้ง39 บาท ใช่ แล้วก็เวลาเราจะเก็บขยะขายเนี่ย เราควรแยกขยะด้วยเพื่อจะให้มันมีราคาเพื่อให้มันจะได้เงินเยอะขึ้น ใช่ มันจะได้เงินเยอะขึ้น เนี่ย ขนาดลังเนี่ย มีอยู่แค่ไม่กี่ชิ้นเอง เรื่อง8 บาท หมายความว่าถ้ามีลังเยอะๆก็ได้เยอะ ตอนนี้เราได้เงินมาแล้วทั้งหมด 462 บาท แล้วเราก็ซื้อไอติมมาแล้ว โอเค
40 บาท
งั้นก่อนจากลาเดี๋ยวเราอวยพรท่านผู้ชมดีกว่า ปีใหม่เนี่ยผมอวยพรให้ท่านว่ามัน ผมอวยพรให้ท่านผู้ชมเนี่ย มีสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้ แล้วปราศจากโควิด งั้นเดี๋ยวไปกินติมต่อกันครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ